ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ
7:52
ใกล้8 โมงแล้วตอนนี้มี2ตัว ยังมีทยอยเข้ามาซ้อมอีกเรื่อยๆนะเนี่ย
อืม
อันนี้อุดมไซ ใส่โม่งแล้วได้ลุงนคร ซ้อมให้ ลงนัดต่อไปนี่ถ้าทาง โอ้โหได้ลุ้นมันเลยนะเนี่ย อุดมไส้อุดมไส้
ยังไม่ฉี่ด้วยตอนนี้ ท่อรั่วเลย
เขาก็ เหมือนคนเนี่ยค่ะกินน้ำเข้าไปเยอะมันก็ฉี่ออกมาเยอะ ทีนี้ เราจะไปปริมาณ ได้ไหมล่ะว่า ร่างกายของม้าตอนนี้ มันต้องการเท่าไหร่ มากน้อยเวลาจะฟีดเขาเนี่ย
อืม
มันก็คิดมาตรฐานตัวเองทั้งนั้น แต่ไม่คิด คำนวณว่า ตอนนี้ม้าน้ำหนักเท่านี้ ตัวเท่านี้ออกกำลังกายขนาดนี้ ควรจะให้เท่าไหร่ โอ้มันเยอะเหมือนกันนะพิจารณาและค่อนข้างละเอียด ที่ถ้าทำงานแบบ โอเคโอเคง่ายๆสะดวกสะดวกก็ ออกกำลังกายมันเหงื่อเสียเหงื่อเยอะ
ฉันก็ฟีดเยอะ
เสียกระฟีดเยอะแค่นั้นนะ
ตามจำเป็นป่ะคะ